สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเฮากะสิพ้อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับในช่วงบ่ายๆค่ำๆเนาะนะครับผมนะครับมื้อนี้เฮาสิมาค่ำจักหน่อยนะครับเพื่อนๆมาค่ำจักหน่อยแอดก็เฮ็ดเลขอยู่นะครับเนาะก็เลยบ่ทันว่างนะครับเฮ็ดเลขเบิดมื้อเลยนะครับเนาะนะครับประมวลผลเลขอยู่ทั้งวันเลยนะครับตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่นะครับเพื่อนๆที่โทรเข้ามานะครับผมเดี๋ยวก่อนเด้อนะครับเนาะเดี๋ยวแอดสิโทรกลับนะครับเพื่อนๆนะครับผมเอากะช่วงนี้ยังบ่ทันว่างเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสิพ้อกันในช่วงยามแลงบ่ายๆนี่ค่ำๆนี่เนาะเฮากะสิมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับมาเบิ่งเลขล่างนะครับเนาะเลขล่างในสูตรนี้ก็คือดับล่างทุกหลักนะครับเนาะดับล่างทุกหลักนะครับเพื่อนๆเนาะเป็นเลขทั้งหมดห้าสูตรนะครับผมเลขดับของเฮานะครับผมเลขไม่คาดว่าน่าจะไม่น่าจะมานะครับมันสิมาชนเลขของเฮาบ่นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับรายชื่อของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเนาะเฮากำลังรวบรวมรายชื่ออยู่นะครับเนาะนะครับผมในเมื่อวานเนี่ยประมาณห้าโมงนะครับผมตั้งแต่ห้าโมงแลงนะครับห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มาหาเมื่อนี้นะครับเนาะเราก็จะรวบรวมนะครับเนาะนะครับว่าสิได้เท่าไหร่นะครับในยอด รวมทั้งบุญของเฮาในมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวแอดกสิแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาเสียเบิ่งเลขตัวนี้เลยนะครับเนาะนะครับมาดูเลขตัวนี้เลยก็คือเลข ดับล่างทุกหลักนะครับห้าสูตรนะครับในสูตรที่หนึ่งเฮาสิไปสูตรที่หนึ่งเลยนะครับเนาะนะครับผมในสูตรที่หนึ่งนะครับผมในสูตรที่หนึ่งคือตัวนี้นะครับเนาะ นะครับตำแหน่งเข้ามา ตำแหน่งที่เราประมวลผลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่นะครับเนาะนะครับผมการประมวลผลออกมานะครับในงวดนี้นะครับได้ไปที่เลขสองนะครับแล้วก็เลขสองกับเลขออกไปที่แปดศูนย์เลขสองกับบ่มานะครับได้เลขสองเลขสองไม่มาเนาะนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับได้เลขหนึ่งเลขเลขได้เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งบ่มาออกห้าห้าได้เลขศูนย์เลขศูนย์บ่มาออกเจ็ดศูนย์ได้เลขห้าเลขห้ากับบ่มาออกเก้าเก้านะครับแล้วก็ได้เลขเก้านะครับเลขเก้ากับบ่มาออกเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็งวดต่อมาได้เลขแปดเลขแปดกับบ่มานะครับออกหกห้านะครับเนาะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมาได้เลขสามเลขสามก็ไม่มานะครับออกเก้าเก้าแล้วก็ได้เลขเจ็ดเลขเจ็ดกับบ่มาออกศูนย์เก้าได้เลขหกเลขหกกับบ่มานะครับงวดในงวดล่าสุดนี่เนาะออกสามศูนย์นะครับสำหรับงวดนี้ได้ไปที่เลขเก้านะครับเนาะในสูตรที่หนึ่งได้ไปที่เลขเก้าตัวนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้เลขเก้านะครับเนาะเฮาเขียนไว้นี่ต่อไปสูตรที่สองนะครับเนาะในสูตรที่สองนี่นะครับเพื่อนๆเนาะ ในสูตรที่สองนี่นะครับผมเฮากับ มามากตำแหน่งใหม่เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับผมกับบวกสามคงที่เนาะนะครับผมในตัวสุดท้ายได้เลขตัวเดียวนะครับเนาะได้เลขตัวเดียวสูตรที่สองนะครับตำแหน่งนะครับตามนี้เลยนะครับเนาะสองแปดหนึ่งสองนะครับ เก้า สี่ สามสิบหกนะครับสาม หนึ่ง สามเป็นสามนะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับหนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์แล้วก็สี่แล้วก็บวกสามนี่นะครับเนาะตำแหน่งนี้นะครับบวกกันประมวลผลมาแล้วได้เลขเจ็ดนะครับในงวดนี้นะครับเลขออกไปที่แปดศูนย์เลขเจ็ดบ่มานะครับเนาะงวดนี้นะครับประมวลผลแล้วได้เลขศูนย์นะครับเลขออกห้าห้าเลขศูนย์กับบ่มานะครับเนาะงวดต่อมาได้เลขห้านะครับเลขออกเจ็ดสามเลขห้ากับบ่มางวดต่อมานะครับประมวลผลได้เลขสองเลขสองก็มาออกเก้าเก้านะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาประมวลผลได้เลขเก้าเลขเก้ากับบ่มาออกเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับผมประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ เลขเจ็ดนะครับผมได้เลขเจ็ดเลขเจ็ดบ่มาออกหกห้านะครับเนาะนะครับงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้เลขสองเลขสองบ่มาออกเก้าเก้าแล้วงวดต่อมาประมวลผลแล้วได้เลขสามเลขสามบ่มาออกเลขออกศูนย์เก้านะครับแล้วก็งวดต่อมาออก งวดล่าสุดนี่ประมวลผลได้เลขเก้าเลขเก้าบ่มาออกสามศูนย์นะครับเนาะนะครับผมแล้ววันที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะเป็นหยังก็เขียนบ่ทอกันมาสั่นว่าอันนี้ก็เป็นแนวนี้อันนี้ก็เป็นแนวนี้นะครับเนาะ ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆเนาะที่เหลือเขาเขียนทอกันอยู่ดอกนะครับเขียนไปเขียนมานะครับผมมันลืมไปหนึ่งตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เขาลืมก็คือตำแหน่งหลักหน่วยตัวนี้ครับหลักหน่วยบนเนาะนะครับเขาลืมไปตำแหน่งหนึ่งนะครับเนาะปกติเราต้องบวกหลักหน่วยบนตัวนี้นะครับเขาผ่อนคามไปนะครับเราก็มาเอาหลักสิบล่างเลยนะครับเนาะหลักสิบล่างคือตัวนี้นะครับเนาะนะครับเขาก็เลยเอาตัวนี้นะครับมาเขียนได้ทั้งหนานี่นะครับเนาะเอาตัวนี้มาเขียนได้ทั้งหนาเอาหลักสิบล่างเอาเอาหลักสิบบนตัวนี้นะครับเนาะหลักสิบบนตำแหน่งนี้มาเขียนไว้ที่แรกนะครับเนาะอ่าเอาเอาตำแหน่งที่ที่นี่ตัวนี้นะครับมาเขียนไว้ที่แรกเนี่ยครับเข้ามาเขียนไว้ที่แรกนี่นะครับเนาะนะครับผมที่เฮากากบาทไปนี่คือเฮาลืมนะครับเฮาลืมลงไปเนาะเฮาเลยมาเขียนไว้ทั้งหน้านะครับเป็นตำแหน่งที่หนึ่งเลยนะครับเนาะนะครับผมไม่ที่เอาไปเป็นแนวนี้นะครับเนาะในเลขของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมได้เลขงวดนี้นะครับมาประมวลผลเรียบร้อยแล้วได้ไปที่เลขหานะครับตำแหน่งที่เฮามาประมวลผลนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆอาจสิงงเนาะนะครับผมเฮาสิใส่หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักแสนก็คือเลขสองนะครับเลขสองตัวนี้นะครับเนาะเลขสองนะครับและเลขสองตัวนี้นะครับตำแหน่งที่หนึ่งเด้อตัวนี้นะครับนี่คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับเนาะเลขสองนะครับนะครับหลักแสนนะครับคือเลขสองเลขสองต่อไปนะครับหลักหมื่นสองครั้งนะครับหลักหมื่นก็เลขหกนะครับหกหกเป็นสองนะครับได้สองนะครับเนาะต่อไปก็หลักสิบบนหลักสิบบนคือเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเนาะเลขเจ็ดนะครับเนาะนะครับต่อไปนะครับเพื่อนๆเนาะก็จะเป็น หลักหน่วยบนสองครั้งนะครับหลักหน่วยบนสองครั้งคือเลขสองนะครับสอง สองเป็นสอง สอง สองเป็นสี่นี่ครับตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้นะครับนี่ครับตัวนี้เด้อนะครับนี่หลักหน่วยบนอยู่พี่นะครับอยู่หน้าหลักแสนพี่ตัวนี้นะครับในตำแหน่งนี้นะครับเนาะตำแหน่งนี้คือตัวนี้นะครับเนาะคือตัวนี้นะครับคือหลักหน่วยบนสองครั้งหลักหน่วยบนคือเลขสอง สอง สองเป็นสี่ได้สี่ตัวนี้นะครับเนาะต่อไปนะครับผมหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะต่อเอาต่อไปหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างเนาะหลักสิบล่างก็คือเลขสามนะครับเลขสามตัวนี้สี่เทียนะครับสี่ครั้งนะครับสี่ครั้งสี่ครั้งมาทีละสาม สี่เป็นสิบสองได้สองนะครับได้สองตัวนี้เนาะนะครับได้สองแล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็เลขห้า สามเทียห้า ห้า สิบห้าได้ห้านะครับเนาะแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองนะครับหลักหน่วยครั้งที่สอง สามครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองคือตัวนี้นะครับแปด สาม ยี่สิบสี่ได้สี่นะครับได้สี่ตัวนี้นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สามหลักร้อยครั้งที่สามคือเลขสองนะครับเลขสองตัวนี้นะครับเนาะเลขสองแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองหลักสิบเออหลักสิบครั้งที่สามหลักสิบสามคือเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สี่หลักหน่วยครั้งที่สี่คือเลขสี่นะครับเลขสี่บวกสามคงที่นะครับเนาะ นะครับผมบวกกันไปเลยนะครับ กับสองบวกสองก็จะเป็นสี่นะครับสี่บวกเจ็ดนี่ก็จะเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งต้องมาบวกสี่ได้หนึ่งบวกสี่เป็นห้านะครับห้าแล้วก็มาบวกสองเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกห้าเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะครับเนาะนะครับผม แปดบวก แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกสามเป็นห้าได้ห้านะครับเนาะได้ห้าในงวดนี้ได้ห้าสูตรที่สองได้ห้านะครับผมได้ห้านะครับเนาะสูตรที่สองได้ห้านะครับเฮาเฮายันเพื่อนๆบ่เข้าใจนะครับผมเจ้าคือเขียนกลับไปกลับมาแทนมาสั่นนะครับเนาะนะครับผมลืมนะครับลืมเฮาก็เลยบ่ลบเอาเลยนะครับเนาะนะครับผมต่อไปสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามนะครับตำแหน่งเฮาประมวลผลเฮามาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับผมหลักแสนหลักหน่วยล่างนะครับหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่ง สามครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สามครั้งหลักหน่วยครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สาม หนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สาม สามครั้งหลักหน่วยครั้งที่สาม สี่ครั้งบวกเก้าคงที่เนี่ยครับเนาะบวกตามนี้เลยงวดนี้ประมวลผลได้เลขหกนะครับเลขหกมาออกแปดศูนย์งวดนี้ประมวลผลแล้วได้เลขสี่เลขสี่มาออกห้าห้างวดต่อมานะครับผมประมวลผลแล้วได้เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์มาออกเจ็ดสามงวดต่อมานะครับประมวลผลได้เลขสี่เลขสี่มาออกเก้าเก้างวดต่อมาประมวลผลได้เลขห้าเลขห้ามาออกเจ็ดหนึ่งงวดต่อมานะครับประมวลผลได้เลขสองเลขสองมาออกหกห้าประมวลผลได้เลขแปดเลขแปดประมาเลขออกเก้าเก้านะครับแล้วก็งวดต่อมาประมวลผลได้เลขสองเลขสองมาออกศูนย์เก้านะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับประมวลผลงวดล่าสุดนี่ได้เลขสองนะครับเนาะ นะครับผมเลขสองมาออกสามศูนย์นะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลเรียบร้อยแล้วได้ที่เลขเก้านะครับได้เลขเก้านะครับเพื่อนๆเนาะได้เลขเก้าในสูตรที่สามเลยนะครับเนาะสูตรที่สามนี่ได้เลขเก้านะครับได้เลขเก้านะครับเพื่อนๆเนาะนี่ดับนะครับไม่มานะครับผม นะครับดับทุกหลักนะครับทุกหลักเลยบ่มาจากหลักนะครับเนาะต่อไปสูตรที่สี่นะครับเนาะสูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะ สูตรที่สี่เนี่ยก็เดินมามากกว่ายี่สิบงวดนะครับเนาะตำแหน่งมากไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะตำแหน่งที่หนึ่งก็คือหลักหมื่นนะครับเนาะเออหลักแสนนะครับหลักแสนเจ็ดเทียนะครับเนาะเข้าก็เริ่มอีกแล้วนะครับแล้วมาบวกใส่ที่หลังนะครับหลักหมื่นเจ็ดครั้งนะครับเจ็ด นะครับสอง เจ็ด สิบสี่ได้สี่นะครับเก้า เก้าเป็นแปด เจ็ดนะครับผมหลักพันใส่นะครับเนาะหลักสิบล่างเลขเก้านะครับหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับ หลักหน่วยล่างสอง สองเป็นสี่นะครับเนาะแล้วก็หลักสิบครั้งที่สี่นี่ครับสี่เทียนะครับหก สี่ ยี่สิบสี่ได้สี่นะครับสี่หกยี่สิบสี่ได้สี่บวกแปดคงที่บวกกันไปเลยนะครับเนาะสี่หกแปดเป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้า เก้าเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกสี่เป็นแปดไอ้สองบวกสี่เป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่นะครับเนาะนะครับก็ได้เลขสี่นะครับนะเลขสี่กับบ่มาออกแปดศูนย์งวดต่อมาได้เลขเจ็ดเลขเจ็ดบ่มาออกห้าห้างวดต่อมาได้เลขสองเลขสองบ่มาออกเจ็ดสามงวดต่อมานะครับได้เลขหกเลขหกบ่มาออกเก้าเก้างวดต่อมาได้เลขสี่เลขสี่บ่มาออกเจ็ดหนึ่งได้เลขศูนย์เลขศูนย์กับบ่มาออกหกห้าได้เลขสามเลขสามกับบ่มาออกเก้าเก้าได้เลขสองเลขสองกับมาออกศูนย์เก้าได้เลขสี่เลขสี่ก็มาออกสามศูนย์งวดนี้ได้เลขเก้าได้เลขเก้าหลายสูตรนะครับเก้าดับทุกหลักนะครับเนาะเก้านะครับในสูตรที่สี่ก็ดับเก้านะครับเนาะดับเก้านะครับต่อไปนะครับสูตรที่ห้านะครับเนาะ ต่อไปสูตรที่ห้าสูตรที่ห้าคือตัวนี้นะครับเนาะสูตรที่ห้าคือตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมตำแหน่งที่เราออกมาประมวลผลนะครับผมเอาใส่หลักหมื่นหกเทียนะครับเนาะนะครับเก้า หก ห้า สิบสี่นะครับได้สี่นะครับเนาะเจ็ดนะครับมาเลยหลักหมื่นหลักพันนะครับเนาะแสนหมื่นพันนะครับเนาะนี่หลักหมื่นหกเทียนะครับนะครับผมนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็ หลักสิบครั้งที่หนึ่ง แปด แปดเป็นหกนะครับเนาะอันสิบครั้งที่สอง แปด แปดเป็นหกนะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะหลักร้อยครั้งที่สามคือเลขหนึ่งหลักหน่วยครั้งที่สามเลขหนึ่งนะครับหลักสิบครั้งที่สี่นะครับเลขหกหน่วยครั้งที่สี่เลขสี่บวกห้าคงที่สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวก หกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปดนะครับแปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดได้เจ็ดนะครับเนาะได้เจ็ด เจ็ดไม่มานะครับเนาะเจ็ดไม่มานะครับผมออกแปดศูนย์นะครับเนาะออกแปดศูนย์งวดต่อมาได้หกนะครับหกไม่มาออกห้าห้านะครับเนาะออกห้าห้าเบิ้ลนะครับงวดต่อมาได้แปดนะครับเนาะได้แปด แปดไม่มาออกเจ็ดสามนะครับเนาะเจ็ดสามงวดต่อมาได้สองนะครับเนาะสองบ่มาออกเก้าเก้านะครับเพื่อนๆเนาะงวดต่อมานะครับผมได้เก้าเก้าบ่มาออกเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะงวดต่อมาก็ได้เก้านะครับเนาะเก้าก็บ่มาออกหกห้านะครับเนาะแล้วก็ งวดต่อมาได้สี่ สี่บ่มาออกเก้าเก้านะครับงวดต่อมาได้สองนะครับสองบ่มาออกศูนย์เก้านะครับเนาะงวดล่าสุดนี่ได้สอง สองบ่มาออกสามศูนย์นะครับเนาะงวดนี้ได้ศูนย์นะครับประมวลผลแล้วได้ศูนย์นะครับเนาะได้เลขศูนย์นะครับเลขดับทุกหลักนะครับเนาะได้เลขศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมมันก็สิได้ตัวนี้นะครับเก้าห้า ศูนย์นะครับได้สามตัว นะครับดับทุกหลักเก้าห้าศูนย์นะครับเนาะเก้าห้าศูนย์นะครับผมดับไปที่ตัวนี้เลยเก้าห้าศูนย์นะครับเพื่อนๆนะครับที่เขาจับให้เพื่อนๆไปก็คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมคือตัวนี้นะครับนี่คือหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย หลักสิบนะครับเพื่อนๆถ้าจับชนเด่นนะครับถ้าจับชนเด่นนะครับเนาะนะครับผมถ้าจับชนเด่นนี่นะครับมันก็จะชนไปที่หนึ่ง นะครับหนึ่ง หนึ่ง สามห้านะครับหนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้าสามตัวนี้ไม่ติดดับเลยนะครับหนึ่งสามห้านี้ไม่ติดดับ นะครับติดดับ <coughs> ลักกับบ่ติดดับนะครับเนาะลักนะครับจะดับเจ็ดกับเก้านะครับ เจ็ดกับเก้า สองตัวนี้นะครับที่ดับหลักสิบนะครับเนาะหลักสิบ เจ็ดกับเก้าเพราะฉะนั้นนะครับเก้าก็ติดดับทุกหลักนะครับเนาะเพราะฉะนั้นหนึ่ง สาม ห้านี่นะครับหนึ่ง สาม ห้านี่นะครับนะครับหนึ่ง สาม ห้า แปดนี่ครับแปดกับบ่ติดนะครับเนาะเพราะว่าเราใช้เพียงสามสูตรนี้นะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับนี่ตัวที่บ่ติดเลยก็คือหนึ่ง สาม ห้าเนี่ยครับเนาะหนึ่ง สาม ห้า แปดเอาไปเลยนะครับเนาะสี่ตัวหนึ่ง สาม ห้า แปดนะครับในตัวนี้นะครับเพื่อนๆในตัวนี้ก็จะไปติดที่เลขสี่นะครับติดที่เลขสี่นะครับผมแปด เก้า สามนะครับแปด เก้า สาม สี่นะครับ แปด เก้า สาม สี่นะครับแปด เก้า สาม สี่อยู่นี่บ่ติดนะครับ ติดสี่ตัวเดียวนอกจากนั้นบ่ติดจักตัวนะครับแปด เก้า สาม สี่ถ้าติดดับทุกหลักก็จะติดห้านะครับเนาะติดห้า กับศูนย์นะครับเนาะติดดับทุกหลักห้ากับศูนย์นะครับ นี่ตัวนี้นะครับเนาะห้ากับศูนย์นะครับห้ากับศูนย์ สองตัวนี้ติดหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยตัวที่เขาเอามาเทียบตัวนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ดนี่นะครับเนาะ นะครับผมศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ดก็คือตัวที่ไม่ติดดับในหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับผมตัวนี้บ่ติดดับในหลักหน่วยแต่ติดดับทุกหลักคือห้า ศูนย์กับห้านะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเลขก็จะเหลืออยู่ตรงนี้นะครับหนึ่ง หก เจ็ดนี่ครับเนาะหนึ่ง หก เจ็ด สองนะครับหนึ่ง หก เจ็ด สองตัวนี้นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าเลขสองสูตรนี่มันเป็นเลขสองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ยก็สอง สาม สี่สูตรที่สูตรอีกสูตรหนึ่งก็หก เจ็ด สองเพราะฉะนั้นมันก็ส่วนเลขสองนะครับเนาะค่อนข้างที่จะเด่นในเลขสองเลยนะครับผมในสูตรของเราค่อนข้างที่จะเด่นในเลขสองนะครับเพื่อนๆเด่นในเลขสองตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับมันชนสองสูตรนะครับเนาะชนสองสูตรแต่ว่าตัวนี้นะครับตัวที่ตัวที่ไม่ติดดับนะครับมีอยู่สองตัวนะครับตัวนี้คือมาครบล่างนะครับ มีอยู่สองตัวที่บอที่มันบอติดดับนะครับก็คือแปดกับหนึ่งนะครับนะนี่ครับแปดกับหนึ่ง สองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ก็ติดนะครับนะติดนะครับผมติดดับนะครับห้ากับเก้านะครับเนาะ นะครับผมห้ากับเก้านี่นะครับเหลือหนึ่งกับแปด สองตัวนะครับเพื่อนๆเหลือหนึ่งกับแปดนะครับหนึ่งกับแปดตัวนี้มันจะเป็นแปด หนึ่งนะครับเนาะแปด หนึ่ง แปด สองนะครับเนาะแปด หนึ่งอยู่ในสูตรนอกแต่ว่าสูตรที่เฮามันเป็นตัวนี้นะครับมันมีห้าตัวเด้มันมีห้าตัวมันได้ห้าตัวคือสอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับสอง สาม สี่ หก เจ็ด สี่เนี่ยมันมันติดนะครับเหลือสามตัวเหลือสี่ตัวสอง สาม หก เจ็ดนะครับสอง สาม หก เจ็ดตัวนี้ก็เหลือสาม ห้า แปด หนึ่งนะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขตัวที่เหลือนะครับสาม ห้า แปด หนึ่ง สอง สอง สาม หก เจ็ดนะครับสอง สาม หก เจ็ดก็คือตัวนี้นะครับเนาะที่เราจับให้เพื่อนๆนะครับตัวนี้นะครับนะครับทั้งเลขหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนี่ตัวนี้ปลอดภัยนะครับเนาะปลอดภัยไร้สารตะกั่วนะครับเนาะนี่นะครับปลอดภัยไร้สารนะครับเลขสี่ตัวนี้สองหลักนี่นะครับจับคู่แล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับแล้วจับด้วยแต้มรวมได้สาม หก ห้า เจ็ดแล้วก็หนึ่ง แปดแต่ว่าตัวห้าตัวนี้นะครับติดดับทุกหลักเนาะติดดับทุกหลักก็จะมีห้านะครับเนาะมีห้าเพราะฉะนั้นก็สิเหลือสามนะครับนะครับแถบห้านี้ก็จะไม่มานะครับเนาะสาม แปด หนึ่งนะครับสาม แปด หนึ่งนะครับเพื่อนๆสาม แปด หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับแปด สอง แปด สาม แปด หก แปด เจ็ด นะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก เจ็ดนะครับเนาะนะครับสาม สองนะครับสาม สองนี่ครับตัวนี้นะครับสาม สอง สาม สาม สอง สาม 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 หก สาม เจ็ดหรือจะเป็นสาม สามตัวนี้เข้าแต้มด้วยนะครับเนาะนะครับผมนี่นะครับผมเข้ากะเอาเลขดับตัวนี้มาให้เพื่อนๆเนาะนี่นะครับห้าสูตรนี่นะครับเดินมามากกว่ายี่สิบงวดนะครับเพื่อนๆเดินมามากกว่ายี่สิบงวดเข้าตัดมาให้เพื่อนๆเพียง ห้าสิบงวดเท่านั้นนะครับเนาะนี่นะครับตัดมาเพียงสิบงวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดนะครับเนาะตัดมาเก้างวดแต่ว่ามันเดินมามากกว่ายี่สิบงวดนะครับเลขพวกนี้สิบมาเลยนะครับเนาะนะครับเป็นตามาตามาแต่ว่าหาบ่มานะครับเนาะนะครับผมคือจังเฮาดับให้เพื่อนๆในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะดับในงวดที่ผ่านมานั่นก็ดับไปที่นะครับเนาะ ดับไปดับตัวที่มันเด่นนะครับเนาะดับตัวที่เด่นนะครับมันก็ตามสูตรเฮานำเสนอให้เพื่อนๆซื่อๆนะครับเนาะแต่เฮาก็ยังดันทุรังเอาอยู่นะครับเพราะว่าเฮาว่าไม่เชื่อว่ามันจะเอาอยู่นะครับดับหลักสิบกับหลักหน่วยนี่นะครับหลักสิบนี่ดับเจ็ดนะครับกับสองนะครับหลักหน่วยนี่ดับสองกับเจ็ดนะครับเนาะในเลขล่างนะครับเนาะ นะสอง หก หนึ่ง สองนะครับหนึ่ง สอง หก เจ็ด แปดตัวที่ดับนะครับนี่ครับหนึ่ง สอง หก เจ็ด แปดตัวที่ดับบ่มาจากตัวนะครับในหลักหน่วยมันมาศูนย์นะครับ มาศูนย์ตัวที่เหลือนี่ครับตัวที่มันมาเนี่ยครับตัวที่เหลือนี่นะครับศูนย์ สาม ห้า เก้า สี่เนี่ยตัวที่เหลือนะครับ ตัวนี้ก็ดับสองตัวเจ็ดกับสองมันไปชนเลขเด่นด้วยเจ็ดกับสองนะครับ นะครับแต่ว่ามันกับมาสามนะครับมาสามตัวนี้เนาะมาสามนะครับ มันมาสามนะครับ ตัวนี้มาสามตัวนี้มาศูนย์นะครับออกสามศูนย์นะครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้ดับนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับผมเขาก็ดับให้เพื่อนๆไปนะครับเนาะเขาดับให้เพื่อนๆไปในตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับดับไปที่ตัวนี้นะครับงวดนี้นะครับเจ็ดกับเก้า นะครับดับเจ็ดกับเก้านะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับ สามสี่ แปดเก้า สามตัวนะครับสามสี่แปดเก้านะครับสามสี่แปดเก้าเนาะนะครับผมตัวนี้สามสี่แปดเก้า นะครับผมตัวที่ดับนะครับสามนะครับสี่ นะครับ แปดเก้านี่คือหลักหน่วยนะครับตัวที่ดับนะครับแต่ว่าหลักสิบนี่นะครับมีเจ็ดกับเก้านะครับเนาะมีสามมีสองตัวเจ็ดกับเก้า มีสองตัวนะครับ เพราะว่าเขาใส่สามสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับผมแต่ว่าดับทุกหลักนั่นนะครับมาชนเก้าอีกเลยนะครับชนเก้า เก้าเนี่ยก็ดับสิบดับหน่วยแล้วก็มาชน ตัวที่มันเป็นดับทุกหลักนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆถ้าเอาตัวนี้มานำเสนอให้เพื่อนๆเพื่อว่านะครับ มันสิไปส่วนเลขเด่นเฮาบอนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขของเรานะครับเพื่อนๆเนาะในเลขตัวเด่นนั่นนะครับตัวที่เด่นนะครับเพื่อนๆเฮาเล็งไปที่ตัวนี้นะครับเนาะเฮาเล็งไปที่ตัวนี้คือเลขสองนะครับเพื่อนๆเราเล็งไปที่เลขสองนะครับตอนนี้นะครับเนาะแอดเล็งไปที่เลขสองนะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างที่เลขสองตัวนี้นะครับเพื่อนๆมันสำคัญอยู่ตรงที่ว่ามันมาชนกันสองสูตรนะครับเนาะนะครับผมมันมาชนกันสองสูตรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมในเลขตัวนี้เนาะนะครับผมเลขสองสูตรชนนะครับในสูตรใหม่กับสูตรเก่านะครับเนาะนะครับในเลขหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยหลักหน่วยล่างนี่เนาะนะครับเพื่อนๆมันเป็นเลขสองสูตรนะครับเนาะสูตรที่สูตรที่อีกสูตรหนึ่งก็คือนะครับเนาะที่เฮาได้นำเสนอให้เพื่อนๆไปแล้วในงวดที่ผ่านมาคือตัวนี้นะครับเนาะคือตัวนี้นะครับผมเนาะคือตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับตัวนี้นะครับ มันได้เก้าศูนย์หาเลขศูนย์มางวดนี้ได้หกเจ็ดสองนะครับเนาะหกเจ็ดสองนะครับเนาะ นะครับอีกสูตรหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับเนาะตัวนึงคือตัวนี้ตัวนี้ก็เดินดีนะครับเนาะเดินดีมันชนเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่คันเอาไปเทียบใส่สองอย่างนี่นะครับงวดที่ผ่านมาได้เก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็ตัวนี้ได้สองสามสี่นะครับเนาะเพราะฉะนั้นมันจะส้นสองนะครับชนสองนะครับเพื่อนๆเนาะมันจะชนกันไปที่เลขสองตัวนี้เขาจะเร่งไปที่เลขสองนะครับจะเป็นสองอะไรนะครับเนาะถ้าเป็นสองอะไรเราก็บ่สนแหละครับเนาะถ้าเป็นสองตัวไหนเพื่อนโอ้นะครับโอ้ นะครับผม อ่าล่มขอทองนะครับ <laughs> บอกได้ล่มขอทองนี่นะครับเนาะนะครับถ้าเป็นสองนะครับเนาะถ้าเป็นสองนะครับมันก็จะเป็นหนึ่งสองนะครับแปดสองสามห้าสองสามสองเนี่ยครับเนาะ สามสองนะครับแปดสองนะครับเก้ากับเก้ากับห้าเนี่ยมันก็ติดนะครับเนาะมันจะเหลือสามสองกับแปดสองกับหนึ่งสองเนี่ยครับเนาะนะครับผมมันจะเหลือตัวนี้สามสองแปดสองหนึ่งสองแต่ว่าหนึ่งสองกับแปดสองบ่เข้าแต้มมันก็จะเหลือสามสองนี่นะครับเนาะตัวที่ตัวที่มันเข่าแต้มนะครับแล้วก็ตัวที่มันเหลือนะครับสามสองเล็งไปที่เลขสองนี่นะครับเนาะนะครับผมจะเล็งไปที่เลขสองนะครับเนาะตัวที่เขาแต้มคือตัวนี้นะครับเนาะตัวที่นี้นะครับตัวที่สามสองกับห้าสองนะ แปดสองนี่ครับแปดสองไม่เข้าแต้มเก้าสองไม่เข้าแต้มหนึ่งสองไม่เข้าแต้มห้าสองเข้าแต้มแต่ติดตัวดับนะครับติดดับทุกหลักตัวที่มันเหลือก็คือมีคู่เดียวนะครับที่มันเหลือนะครับเพื่อนๆระวังนะครับเพื่อนๆเรียกนอกสายตานะครับเนาะนี่นะครับสามสองนี่นะครับเนาะนี่นะครับเพื่อนๆสามสองตัวนี้นะครับ นะครับผมตัวที่ปลอดภัยที่สุดก็คือตัวนี้นะครับผ่านทุกขั้นตอนนะครับผมผ่านทุกด่านนะครับเนาะก็คือตัวนี้ นะครับตัวนี้ผ่านทุกด่านนะสามสองตัวนี้ผ่านทุกด่านนะครับสามสองตัวนี้นะครับเนาะผ่านทุกด่านนะครับเพื่อนๆนะครับบ่มีติดหยังเลยนะครับเนาะผ่านฉลุยนะครับเนาะนี่ตัวนี้นะครับ สามแล้วก็สองนะครับเนาะแล้วก็สองตัวนี้นะครับเพราะว่าเลขสองตัวนี้ค่อนข้างเด่นเพราะว่ามันส้นสองสูตรสูตรนี้มันเดินดีได้สามตัวนี้ถ้าเอามาเทียบชนกันสองสูตรนี่เลขส้นตัวเดียวนี่ก็วันๆคือกันแต่ว่ามาทุกงวดนี่เองนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเสียไว้เพียงสำเนียงครับล่าเพื่อนๆไปเลยนะครับผมเนาะอยู่ดีมีแห่งแกมแดงอองตองประสุขทุกคนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวนะครับเพื่อนๆเฮากำลังรวบรวมรายชื่อของเพื่อนๆอยู่เนาะสำหรับมื้อนี้นะครับวันที่สิบเก้าเนาะนะครับผมพร้อมเมื่อใดเฮาก็สิอ่านรายชื่อให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็รวมยอดนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับขออนุโมทนาสาธุเพื่อนๆนะครับที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับวัดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะเอาขออนุโมทนาสาธุนะครับผมเงินทุกบาททุกสตางค์เฮารวมสร้างวัดนะครับเนาะสร้างวัดนะครับผมนะครับผมอันนี้ก็เพื่อนๆเพื่อนก็ได้ทำมาหลายงวดแล้วนะครับทำมาหลายงวดแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะก็ขออนุโมทนานะเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่ได้ร่วมกันทำบุญผู้ละห้าบาทสิบบาทนะครับเนาะผู้ละร้อยสองร้อยแล้วแต่กำลังศรัทธาของเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้แอดเสียวเพียงสำนี้นะครับผมก็อยู่ดีมีแห่งแก้มแดงตองบัดสุขุทุกคนนะครับสำหรับบัญชีธนาคารนะครับเพื่อนๆเพื่อนก็ถามมาในไลน์นะครับเนาะนี่นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆตามนี้เลยเด้อตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมนะครับเพื่อนถามเขามาในไลน์ไลน์นะครับผมหลายคนอยู่นะครับนะครับผมกะบอกให้ไปเบิ่ง YouTube นะครับบอกให้ดูทาง YouTube นะครับเพื่อนๆเนาะมันสิง่ายนะครับเนาะถ้าเปิดขึ้นมาดูปุ๊บมันก็จะง่ายนะครับมันจะมีเบิดทุกอย่างอยู่ในนี่นะครับเนาะมีทุกอย่างนะครับผมอยู่ในนี่เบิดทุกอย่างเลยนะครับผมนี่นะครับเนาะนะครับสำหรับอันนี้ก็เป็น ตัวที่เนี่ยครับผมตามนี้เลยเพื่อนๆนะโอนผ่านนี้มาได้เลยนะครับผมเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเสียเอาไว้เพียงสำนีนะครับเพื่อนๆเนาะอยู่ดีมีแห่งแกมแดงอองตองบัดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆลาไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ